ครับนักศึกษาครับก็มาถึงบทที่3เนาะ ตอนที่1นะก็คือเรื่องท่อ PVC นะครับ บทนี้ก็จะมีเรื่องท่อพลาสติก ทั้งหมดอะเนาะ ท่อ PE PB PP นะครับ ส่วนบทต่อไปก็เป็นท่อแบบ ที่เป็น ท่อพิเศษเนาะเช่นท่อไฟเหล็ก ท่อ เหล็กอุปุ PE อะไรเงี้ยนะท่อประหลาดๆนะท่อ C ส่วน PVC CPVC นั้นและท่อที่ใช้ปกติเนาะท่อ PPR นั้นอยู่ในบทนี้นะครับอ่ะว่าเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เสียเวลานักศึกษาครับก็ เริ่มเลยครับคือ ก็เป็น ย่อมาจาก นักศึกษารู้จักเนาะท่อ PVC เนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวย่อมาจากอะไรทำมาจากอะไรเดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมครับคือเรียนกับผมนี่ รู้ที่มาที่ไปแหล่งผลิตแน่นอนนะครับ เราก็มาใช้นะครับนักศึกษาครับพลาสติกเนี่ย แทบจะมาปฏิวัติวงการ อุตสาหกรรมชีวิตความเป็นอยู่ทุกวงการนะเนาะ เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เราก็ มีคุณอนันต์โทษมหันต์เนาะ พลาสติกก็กลายเป็นขยะลงไปในทะเลในเป็นนาโนเป็นอะไรวุ่นวายมากตอนนี้ เนาะเกิดปัญหาตามมาเนี่ยเกิดจากการใช้มันเยอะมากขึ้นเราใช้ในการทำอุปโภคบริโภค เป็นเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยเป็นท่อที่เรียนวันนี้นะฮะเป็นวอลเปเปอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเต็มไปหมดนะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ เป็น เสื้อผ้าเป็นเดี๋ยวนี้นะฮะเป็นพลาสติกหมดแล้วนะครับรองเท้า อะไรครับยารักษาโรคก็มัน เป็นส่วนหนึ่งของยาคือมันเป็นตัว packaging เป็นตัวทำให้ยาเนี่ยไม่เสื่อมสภาพเร็ว เป็นที่เห็นไหมเก็บเลือดได้อะไรได้นะ น้ำหนักเบานะมีความปลอดภัยนะถุงมือเนี่ยนะ รวมทั้ง บัตรเครดิตต่างๆอะไรนะใช้เยอะมากเนาะPVC มาจากอะไรครับนักศึกษาครับ นักศึกษาต้องจดจำกระบวนการนี้ให้ได้นะครับ อยากให้จดจำด้วยความเข้าใจด้วยเนาะ นะ อาจารย์เลยบอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขอเข้ามาแล้วเดี๋ยวพูดทีเดียวนะครับ ก็คือ โอ้ยตายแล้ว <laughs> ฟ้าผ่าที่หนึ่งครับไม่เป็นไรฮะ ก็ เริ่มต้นจากเกลือนะครับในทะเล นะครับ เกลือคือโซเดียมคลอไรด์เนาะโซเดียมเราสกัดออกไปนะครับผลิตอย่างอื่นนะครับเช่นไม้ขีดไฟอะไรเงี้ยนะครับโซเดียมเนาะ ส่วนคลอไรด์นั้นเราเอาคลอไรด์มาใช้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นวัตถุดิบในการผลิต PVC นั่นคือแก๊สธรรมชาติ หรือ natural gas ที่ในอ่าวไทยเรามีนะครับเพราะผมเป็นคนยุคเก่าแล้วนะยุคเขาเรียกว่ายุคช่วงชัชวาลนะตอนผมเป็นเด็กนั้น มีนายก ชื่อพลเอกเปรม พอดีนะแล้วก็แกแถลงข่าวว่าเราจะรวยกันแล้วอะไรกันนะแต่ผมเด็กก็ตื่นเต้นนะนึกว่าเราสบายแล้วเว้ยนะ ที่ไหนได้ผ่านไป จนผมจะเกษียณแล้วนะก็ยังไม่เห็นวี่แววความเจริญนะ แต่ไม่เป็นไรอะเราก็ยังมีละแก๊สมากมายในอ่าวไทยเนาะ ครับแก๊สนั้นก็จะมี ตัวหนึ่งเนี้ยชื่อเอทิลีนครับ C2H4 นะครับ แต่จริงมีเยอะแยะเยอะเลยนะก๊าซธรรมชาติมีหลายประเภทเนาะโพรพิลีนนะเดี๋ยวนักศึกษาได้รู้จักนะเพราะว่าเดี๋ยวท่อต่อไปได้ใช้นะ บิวทิลีนอะไรเงี้ยเนาะนะแต่เราใช้เอทิลีนนะเอทิลคือ2นะครับ เป็นภาษา เคมีเนาะเอทิลคือ2นะนั่นมีคาร์บอน2อะตอม เอามาเจอกับคลอรีนเมื่อกี้นี้นะครับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า EDC เอทิลีนไดคลอไรด์นะเอทิลีนไดคลอไรด์ครับ ก็ง่ายๆเลยเอทิลีนกับคลอไรด์เนาะ มี2ก็กลายเป็นไดคลอไรด์ จากนั้นผ่านกระบวนการเขาเรียกว่า thermocracking ให้ความร้อนเข้าไป มันแปรสภาพจาก EDC กลายเป็น VCM นั่นคือไวนิลคลอไรด์โมโนเมอร์นะครับ นี่นะครับนักศึกษาครับ ไวนิลคลอไรด์โมโนเมอร์นั้นมันคือโมเลกุล แรก ที่มนุษย์สร้างไม่ใช่พระเจ้าสร้างไม่ใช่ธรรมชาติสร้าง ผมอาจจะเรียกพระเจ้ากับธรรมชาติคือสิ่งเดียวกันนะ คือการอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันแหละคือสร้างพวกเรามาสร้างอะไรมา ทุกอย่างเนี่ยอย่างสร้างสัตว์พืชมาเวลาตายปุ๊บมันก็ย่อยสลายไปมีวัฏจักรเนาะเกิดใหม่อะไรเงี้ยครับนะ แต่ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นมนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมาจากธรรมชาติ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราดัดแปลงเนาะดัดแปลงธรรมชาติมาใช้คำว่าดัดแปลงดีกว่าเนาะ การ VCM แต่นั้น พอธรรมชาติไม่รู้จักปุ๊บตัวนี้เวลากลับไปสู่ธรรมชาติเมื่อเลิกใช้แล้วเนี่ยมันเลยไม่ย่อยสลายไงหรือมันย่อยสลายใช้เวลานานมากนะครับนี่คือปัญหาของพลาสติกนะครับ จากนั้นกระบวนการ VCM นั้นก็เรียกว่ากระบวนการผ่านเรียกว่า polymerization เนี่ยใน polymerization คือการเอามารวมกันนะครับเอารวมกันนะเหมือนเรายางนั่นแหละนะครับกรีดยางนั่นแหละนะกรีดยางดิบนะก็เป็นกระบวนการเรียกว่า polymerization เช่นเดียวกันนะครับ PVC ตอนทำออกมาเนี่ยจะไม่มีสีนะไม่มีสีนะเป็นพลาสติกใสๆนะครับ แต่อยากให้มันมีสีอยากให้มันมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นเนี่ยเราก็ใส่สารลงไป ด้านซ้ายมือเนี่ยครับคือ stabilizer plasticizer lubricant pigment filter เนี่ย มันก็แวววาวมีสีขึ้นมามีความยืดหยุ่นต่างๆเลยมีคุณสมบัติต่างๆมีความแข็ง อะไรอย่างนี้ครับใส่เข้ามาทำให้ PVC นั้น เลยมีคุณสมบัติพิเศษว่าจะให้มันเป็นไงก็ได้ให้มันแข็งก็ได้ให้มันอ่อนก็ได้ ให้มันมีสีอะไรก็ได้ตามที่เราจะอยากให้มันเป็นนะฮะนี่ก็คือข้อพิเศษของมันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาฉีดทำข้อต่อเนาะนี่กระบวนการภาพนี้นักศึกษาไปศึกษาทบทวนเนาะลองฝึกเขียนดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทำใบงานด้วยนะครับนะ PVC นั้นคือโพลีไวนิลคลอไรด์นักศึกษาทราบแล้วเนาะมาจากอะไรครับจำได้ไหม ที่นี่เองนะครับแก๊สธรรมชาติเนาะ เอทิลีนนะครับกับเกลือนะเกลือน้ำทะเลเอาโซเดียมออกไปเอาคลอไรด์ไว้นะครับโซเดียมเอาไปทำอย่างอื่นนะครับคลอไรด์เอามาทำ PVC ก็เลยกลายเป็นโพลีไวนิลคลอไรด์นะครับ เป็นเทอร์โมพลาสติกก็คือว่ามันสามารถที่จะเอากลับมารีไซเคิลได้ตลอดไปนะครับเจอเมื่อไหร่เอามาหลอมได้นะ ถ้าเจอนะครับไม่กลายเป็นไมโครพลาสติกนะ ก็เอากลับมาหลอมได้นะครับ ต่อไปนะครับมก.นั้นนักศึกษาจำไว้เลยนะครับว่า 17-2532 เนี่ยคือเวลาก่อสร้างงานต่างๆเนี่ยมก.นี้เขาบังคับนะบังคับนะ ส่วนมก.อื่นๆที่เราขอไปนะ999 216 1131เนี่ยเป็นมก.ที่มีเพื่อแสดงว่าเฮ้ยเรามีมาตรฐานนะ แต่เวลาก่อสร้างนั้นนายช่างไม่สามารถจะไปเรียกเขาได้นะ คุณต้องเอามานะคุณต้องมีนะมันเป็นความมันต้องมีคือ17ตัวเดียวนะครับตัวอื่นนั้นเขามีเพื่อให้เขา ขายได้ท่านเองครับไม่บังคับนะครับ ดูต่อไปครับ อันนี้ดีมากเลยคือ ท่อ PVC ของดีๆเนี่ยต้องทุบไม่แตกนะ หรือปากกาบีบต้องไม่แตกนะต้องมีความเหนียวนะ ครับประมาณนี้ครับ อ่ะไปเลยครับชั้นคุณภาพนั้นมี3ชั้น หนาสุดเรียกว่า 13.5 อันนี้นักศึกษาดูดีนะครับอาจารย์ทำไมพูดเร็วนะเนื้อหามันเยอะ นะพูดเร็วนิดนึงนะพวกเรานะ17-2532 นะครับ ก็มี 13.5 8.55 อันนี้นักศึกษา ที่เป็นช่างอาจจะรู้แล้วนะครับถ้าเป็นนักศึกษาใหม่ ไม่เคยทำงานมาก่อนอาจจะยังไม่รู้เนาะแต่ถ้าเคยพ่อแม่เคยใช้ไปซื้อ ที่โฮมโปรที่ไทยวัสดุอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเคยเห็นนะ5นี่บางสุดเลยเนาะ 8.5 เนี่ยปานกลางนะ 10.5 เนี่ยหนาสุดใช้ใน เวลารับแรงดันเช่นเป็นท่อน้ำประปานะครับมีขนาดเนี่ย4หุ่นครึ่งนิ้วนะครับครับ18นั่นเองนะครับ18มิลนะถึง600นะ600นี่ใหญ่มากนะ <laughs> ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันชีวิตผมนะเคยเห็นใหญ่สุดก็คือ20นิ้วนะเคยเห็นอยู่24ไม่เคยเห็นเลยนะครับ600นะ สีฟ้านะครับพวกเรานะ ในนี้ถ้าใครสังเกตดีจะมีคำว่า U ตัวเล็กตัวหนึ่งนะฮะ จะไม่ใช่ PVC ธรรมดามี U เล็กๆนี่คือ มันสามารถทนแดดได้แล้วนะครับ โอเคดูต่อนะครับอาจารย์ โอเคอันนี้พูดไปแล้วเนาะ ถ้าเป็นท่อเทาอ่ะเคยเห็นไหมท่อเทา ท่อเทานี่999มันสาครับเนี่ย ใช้ในงานอุตสาหกรรมเนาะ อันนี้ก็ไม่บังคับนะก็จะคล้ายกันเลยนะเพียงแต่มันเป็นท่อสีเทานะครับ ต่อไป เป็นท่อ5พิเศษใช้ในงานเกษตรนะเป็น UPC เหมือนกันนะครับอันนี้ยี่ห้อท่อน้ำไทยนะครับ ต่อไปครับนี่เป็น fitting เดี๋ยวเรื่องการต่ออะไรเงี้ย fitting เดี๋ยวผมมีบทหนึ่งเนาะจะไปพูดในบทนั้นนะครับ อันนี้ใช้ร้อยสายไฟเราคงข้ามไปเนาะไม่เกี่ยวกับงานเราเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ เป็นแรงกดเนาะ ชั้น 1 2 3นะฮะ แรงกดนะก็อันนี้ออนสายไฟทุกที สายไฟข้ามไป นี่เป็นข้อต่อข้องอเดี๋ยวผมจะ พูดในบท ที่5นะต่อไปนะครับPVC นี่ช่วยให้เราแบบ <laughs> แบบ อันนี้ มีขนาด ท่อ PVC นั้นยาว4เมตรนะ บางทีก็ยาว6เมตรได้ถ้าในบางไซส์ใส่ แต่ส่วนใหญ่ทำที่4เมตร มีขนาดแต่18นี่คือ เล็กสุดเนาะ4หุ่นไม่จะถึงขนาด4นิ้วเนี่ยที่ใช้งานประจำเนาะ แล้วก็ที่เป็นไซส์ใหญ่สำหรับบางอาคาร เช่นทำท่อน้ำฝนท่อน้ำทิ้งก็จะมีถึง200เนาะ บางอาคารนี่เป็นท่อเมนใหญ่มากๆเลยเนาะ400ก็มีนะครับ ในการวาง นี่เป็นท่ออีกแบบหนึ่งเรียกว่าเป็นท่อที่ มีปากลิ้นรางเหมือนกันจะคล้ายท่อใยหินนะดันได้นะนี่ก็ในแบบท่อใยหินเหมือนกัน เลยไม่ใช่กาวเหมือนกันนะครับ อ้าว อันนี้เป็นความหนาเนาะ เห็นว่า 12.5 นี่หนากว่าเพื่อนนะฮะ นี่เป็น ข้อต่อตรงนักศึกษาถ้า ซ้ายมือเนี่ยเป็น แบบยาวเนาะแบบหนานะ จะมีพื้นที่สัมผัสที่ยาวเพราะเราใช้กาวในการทานะครับ ดังนั้น การทาได้พื้นที่ผิวในการยึดติดของกาวเนี่ยยิ่งมากก็ยิ่งทนเนาะ แต่ทางขวามือเนี่ยเป็นสำหรับ ต่อน้ำทิ้งไม่มีความแรงดันเนี่ยมันก็เลยบางได้มันเลยสั้นได้เนาะ ครับนี่เห็นว่าข้างบนก็เป็นตัวที่เป็น หนาเนาะใช้กับประปาข้างล่างเป็นแบบท่อสิ่งปฏิกูลซึ่งมันมีแรงดันนะครับ การต่อก็มีน้ำยาประสานแหวนยาง ต่อเกลียวภายนอกเกลียวภายในแล้วก็ต่อหน้าจาน นิยมเบอร์1ครับใช้กาวแต่หน้าจานดีสุดนะครับหน้าจานสามารถถอดได้อะไรได้นะครับแต่แพงสุดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวญาติขอไปที่ การติดตั้งเนาะเนี่ยก็จะมีภาพให้ดูนะครับว่าก็ใช้เลื่อยเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไฟเบอร์ลูกหมูตัดแล้วนะ เรามีการมีเครื่องลบคมในการลบคมนะครับทำความสะอาดแล้วก็ นี่ก็เดี๋ยวจะมีรูปที่เป็นรูปการ์ตูนให้ดูจะง่ายนะครับเรา ผิวนี่สำคัญมากนะผิวนะอย่าให้มีคราบไขมันมีการเช็ดมีอะไรนะทำให้การติดที่ดีขึ้น แต่หน้างานจริงเนี่ยผมก็เห็นว่าไม่มีใครทำนะ เห็นลุยเลยนะ ผ้าเพื่อก็ไม่มีนะหน้างานก็ลุยกันเลยนะครับ มาดูพร้อมกันนะพวกเราอันนี้จะไม่ใช่ใบงานแต่ว่าอาจารย์จะบรรยายให้ฟังนะ นี่เป็นท่อเล็กนะท่อเล็กก็คนเดียวทำได้เนาะเลื่อยนะเลื่อยไม้อะ เลื่อยพยายามเลื่อยให้ตั้งฉากทีนี้ก็มีลูกหมูช่วยไฟเบอร์ช่วยกันฟึบเดียวขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ตะไบหรือลบมุมนะครับ จากนั้นก็ ทำความสะอาดก่อนนะเช็ดถูก่อนนะ จากนั้นก็ วัดระยะว่ามันจะชนต้องชนลึก ให้สนิทนะครับ ที่ข้อต่อข้องอที่เราจะต่อแล้วก็วัดนะ พอวัดแล้วเนี่ยก็ทากาวไปถึงระยะนะที่มันจะชนกันนะครับ จากนั้นก็ ง่ายง่ายเลยคือ สวมเข้าไปแล้วเกร็งไว้20 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดทำความสะอาดนะเป็นอันเสร็จเนาะหลายคนเคยทำแล้วแหละอาจารย์เลยพูดเร็วหน่อยนะครับ7ขั้นตอนนะครับส่วนนี้เป็น ท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่ที่เป็นใบงานนักศึกษาก็ ลองเขียนดูทำความเข้าใจมันแล้วเขียนดูเนาะ ท่อใหญ่ก็จะเหมือนกันนะครับในการตัดท่อนะ อันนี้ก็จะต้องใช้เครื่องลบมุมละเพราะว่า ไม่สามารถจะใช้ตะบงตะไบอะไรได้ละนะ ตะไบก็จะไม่ค่อยคล่องนะมันนะ หรือว่าไม่มีจริงก็ใช้ตะไบลบแล้วกันนะครับ ทีนี้ตัวที่ต้องมีคือเป็นตัว แคมรัดเนาะหัวท้ายเงี้ยนะประกอบแคมรัดเข้ามานะครับ นี่จะมี2คนนะนักศึกษาครับเนี่ย1คนไม่พอเนาะท่อ4นิ้ว6นิ้วเนี่ยนะก็ คนช่วยกันเช็ดเนาะซ้ายมือ แล้วก็ วัดระยะเหมือนกันนะอะไรไม่ได้เหมือนกันต้องเข้าให้สุดเนาะชนให้สุดนะบางทีจะมีเมจิกในการ mark ไว้เช่นกันนะครับ นั้นคนหนึ่งทาจะใช้แปรงเนาะ ด้านนอกคนหนึ่งก็ทาด้านในนะครับ จากนั้นก็ช่วยกันดันแคมเพื่อให้ท่อเข้าไปชน จุดที่เราเอาเมจิกหมายไว้นะครับ ขั้นตอนที่8คือเช็ดเนี่ยนี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องในการติดตั้งท่อ PVC เนาะขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะมีใบงานนักศึกษาก็ เขียนทำความเข้าใจแล้วก็เขียนลงมาให้ผมนะครับ รั่วนี่เกิดจากหนึ่งข้อต่อไม่เหมาะสมนะฮะน้ำยาไม่ดีนะระวังให้ดีนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับเน้นท่อน้ำไทย SCG ไปก่อนนะครับ ยี่ห้อโนเนมอย่าเพิ่งซื้อนะครับครับ โอเคการลบมุมไม่ดีการนั้นไม่ดีครับ นี่เป็นตารางที่บอกว่าการต่อท่อเนี่ยใช้กาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แหวนยางก็คืออันนี้อาจารย์ขอไปเร็วๆนะเพราะจะดัน คล้ายๆกับท่อใยหินเลยนะครับที่เป็นใยหินเลยนะครับเนี่ย ก็จะดันท่อเข้าไปนะครับเนี่ย เอาดันหัวดันท้ายล็อกตึกเลยนะ นี่นะเนี่ยแบบนี้นะฮะ จะง่ายไม่ใช่กาวนะครับอันนี้ก็ จะเป็นงาน outdoor นะ งานเดินท่อน้ำดิบท่ออะไรครับที่ใช้เดินทางไกลๆนะ ไม่สะดวกในการ ทาน้ำยาก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ครับเนี่ยก็จะมีภาพประกอบให้ดูเนาะ ต่อไปครับนี่ก็ ที่เป็น อ้าวเดี๋ยวนะขออนุญาต ไปเร็วไปหน่อย นี่เป็นการพันนะ พันต้องพันแบบให้เต็มร่องนะครับPVC ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยนะครับนักศึกษาครับก็จะเป็นวิดีโอเรื่อง ที่ผมไม่บรรยายเนาะนักศึกษาเป็น YouTube อ่ะนะนักศึกษาต้องดูเองเนาะงั้นขอจบเรื่อง PVC ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับอาจารย์พูดเร็วไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับ